โย่สวัสดีครับ ได้ยินไหมพี่เน พี่เนเป็นไงบ้าง
โอ้ย แหมเหมือนไม่ได้เจอกันเลยเนาะ
ไม่เราอย่า โอ ซี สิ
ผมก็สบายดี
ในเมืองนี้เป็นไงบ้างครับ
คนเหงาๆอย่างคุณที่อยู่ในเมืองนี้นี่มีความสุขหรือไม่
ไม่ต้องเสือกนะพี่เน
โอ้ย
นะอยู่เฉยๆนะ
เสี่ยให้หนูบีฟสคริปต์คร่าวๆไหมคะหรือว่าเสี่ยบีฟมาแล้ว
บีฟอย่างอื่นได้ไหมคะ
หนูบีฟส่วนอื่นได้ไหมล่ะ
อุ้ยเอาละ
จะมองหน้ากันไม่ติดป่ะทีละ
งั้นเสี่ยบีฟของหนูก่อน
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเสี่ยตกใจ
คนนี้ชื่อคาร่า
ส่วนผมชื่อคารูครับ คารุนันมันดีครับ เป็นคนอินเดียครับ
อ๋อคารุนันมันดี
Hi I'm คารุนันมันดี
ก็ดำ
ครั้งแรก อีเวนต์ Metaverse ครับ Hopster ดื่มให้ relax Hopster relax ได้ทั้งในโลกจริงและโลกเสมือนอย่าง Metaverse Hopster อร่อยรสคล้ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ศูนย์แคลรสคล้ายอูเมชุแค่สิบแคลแต่ no แอล ดื่มสบายทั้งวัน relax ละอย่าจะหาว่าอย่างงี้ อันนี้ลูกค้าน่ารัก เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ากูแดกตลอด ชื่องาน Hopster เล่าฮาพา relax ไอ้เชี่ยของจริง ไม่ไม่ได้เข้าประเทศมาสี่เดือนแล้ว
เอ๊ะแล้วคุณผ่าน whitelist มาได้ไงเนี่ย เดี๋ยวผมต้องให้เขาตรวจสอบนะ
ไม่ผ่าน whitelist ก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าคนที่ผ่าน whitelist กูจ่ายเงินเดือนให้มันอยู่
อ๋อ อ๋อ
โอเคนะโอเคนะ
ง่ายง่ายดีง่ายดี หรือว่าในนี้เอ้ยพาโบมาแล้ว เอาแม่งก่อนเลย
ความรุนแรงแล้ว
เขารอมึงอยู่เนี่ยภาระภาระเดี๋ยวจะน้อยใจเอาไงในเสื้อยังไงสิ
คือครับเดี๋ยวตอนนี้อ่าผมกับโซดาปรินติ้งนะครับได้ร่วมกันทำเสื้อยืดขึ้นมานะครับ
วิ่งตามมาด้วยวิ่งตามมาด้วย ไอ้คนเหี้ยแม่งแทงกูตายเลยไอ้สัตว์กูบอกออกโปรแกรมกูออกโปรแกรมนี่ออกโปรแกรมแม่งเลยสัตว์ เป็นไงกูออกโปรแกรมเลยไม่ได้ยินเสียงดิไอ้แม่งพูดอยู่คนเดียว โทษทีนะซาโจ้โทษทีพอดีตอนเมื่อกี้ที่ซาโจ้พูดอะ โอ ซี ไปแป๊บหนึ่งก็ไม่ได้ยินที่ซาโจ้พูดอะไรอยู่ดีนะโทษทีนะ กูบอกเลยกูเหลี่ยมกว่ามึงเยอะโซไอ้ภาระ
โอ้โห
ดนตรีได้เลยค่ะเพลงได้เลย
พา relax
ข้างหลังจับแน่นๆ
เชี่ยจริงจังว่ะจริงจังว่ะ
แล้วลงไปจบ
เชี่ยมีข่าวมีรถเชี่ยจริงจังว่ะ
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับนี่คือ Hopster นะครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเด้อเชี่ยจริงจัง
ใหญ่เกินไปวะ
จริงจังจริงจังจะสัตว์ดื่มให้ relax Hopster ฮอปโซดาวอ่ะโทษที
ครั้งหน้าอีเวนต์ใน Metaverse เยดอ
เยดอ
ครั้งหน้าและครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีอีกหลายๆครั้งสิ เออเฮ้ยนี่ไงนี่ไงคนนู้นไงไอ้นมไอ้นมไอ้นมชื่ออะไรเนี่ยนม
ชื่ออังโลครับ
ชื่อเตาเหรอถ้าสีเหลืองอะสีเหลือง
สีเหลือง yellow
อืมมะม่วงครับ
mango ครับ
นะเสื้อในอะครับ
อันนี้ไม่ทราบครับ
วาโก้ครับไม่เล่นไม่เคยเล่นนะฮะ
นี่เอา Hopster ไปลอง
เฮ้ยไอ้เชี่ย
เดี๋ยว relax นะ
อังโลเจอกันนะอังโลกูเกลียดท่าเต้นมึงอย่างเลยพี่เน
กูไม่ได้ชอบมึงเท่าไหร่กูไม่ได้ชอบมึงเท่าไหร่
ไอสัตว์เปิดศึกเปิดศึกเหรอไอสัตว์เปิดศึกเหรอ เฮ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพาโบตำรวจอยู่ไหนฮะ
นี่ไงหน้ามึง
เต็มเลยเนี่ย
ตำรวจอย่าให้ใครไปจอดทับทางม้าลายดิกฎหมายบ้านเมืองนี้อ่อนมากเลยไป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 เนี่ยบ้านเมืองเราจะอยู่กันยังไงเรามาจอดอย่างเงี้ย
ไอ้พวกจอดทางม้าลาย
เออไม่ได้ดูข่าวกันเหรออ่ะวันนี้อยู่ในอีเวนต์ของ Hopster นะครับชาวเน็ตทุกคนครั้งแรกอีเวนต์ใน Metaverse ครับ Hopster ดื่มให้ relax ใน Hopster relax ได้จริงทั้งในโลกจริงและก็โลกเสมือนอย่าง Metaverse Hopster อร่อยรสชาติคล้ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อุเมชูเนี่ยสิบแคลแต่ว่า no L ดื่มได้สบายดื่มได้ทั้งวันเพราะว่า relax ขอบคุณมากครับคุณตำรวจครับ
ครับผม
ที่ทำหน้าที่จราจรที่ดีนะครับเมื่อกี้เห็นจอดตรงบนทางม้าลายใจไม่ค่อยดีนะครับ เฮ้ยอุ้ยเอ้ยเฮ้ยนั่นไงไม่อยากให้มันซ้ำรอยประเทศเราเอ้ยโอ้โห
เข้าใจครับนาบี
คุณหมอนาบี
ขอโทษค่ะ
คิดถึงกันเลยครับคุณหมอ
สัตว์ลองบ
โอ้ยสวัสดีค่ะเซีย
คุณหมอมี Hopster หรือยังครับ
ยังเลยค่ะ
ผมก็ยังไม่มีนะฮะ
ไปไกลๆครับ
ขอบคุณนะคะเซีย
ได้เลยครับ
ขอบคุณนะคะ
อุ้ยอุ้ยคุณหมอกอดเอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณหมอนมโดนแขะไอ้โทษทีครับแค่นี้ดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะเกินเลยไปกว่านี้นะครับขอโทษทีครับยินดีได้เจอคุณหมอนะครับยินดีได้เจอนะครับ สวัสดีครับ
สดอันนั้นหนู
สวัสดีครับสวัสดีครับจอร์จ
สวัสดีครับเราสวัสดีผู้หญิงคนนี้ครับหนูไม่ต้องเสือกลูกนะอยู่เฉยๆนะโทษโทษทีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อออโรราครับ
ออโรราอุ้ยอ๋อยน้องออโรราอีกแล้วครับเนี่ย โอ้ไม่เจอนานมากๆเลยโอ้สบายดีนะฮะ
สบายดีครับ
โอ้เป็นไงบ้างครับเนี่ยไม่เจอกันนานเลยโอ้สบายมากวันนี้ relax เสีย relax สุดๆเลยครับเหมือนร่างกายอยากปะทะครับ
ปะทะอะไรอะครับ
ปะทะความรักครับ
เ
ฮ้ยเป็นไงชาวเน็ตเป็นไง
อ๋อไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูคุยกับหญิงอยู่
เด็กกูเด็กกู
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยเรามีอะไรเราก็แบ่งกันดิเพื่อนปกติเราก็แบ่งกันทุกอย่างอะเพื่อน
อ๋ออ๋อเออว่ะใช่
เออ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยรถบรรทุกใครชนอะไรกัน ไอ้กูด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 มาไล่ฟันเขาไอ้กูดไหนบอก relax ไอ้เพื่อนใจเย็นไอ้กูด
ไม่จะเอาจะเอาไปให้น้องเขา
โอเคโอเคโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยมันแดงกับเขียวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันไม่ได้เข้ามันเมืองนานหนุกว่ะไอ้เหี้ยคิดถึงว่ะระวังเคเคนิวนสกูปไปมากจริงไอ้สัตว์งงมากไอ้เหี้ยลงไว้ใช่ไหมไอ้ไอ้ไอ้อะไรเฮ้ยโอ้โหคุณตำรวจเหี้ยเราต้องช่วยเขา ไอ้กูดไอ้กูดใจเย็นไอ้กูดไอ้กูดใจเย็นไอ้กูดไอ้กูดแม่งเลือดร้อนว่ะไอ้เหี้ย
สวัสดีเสี่ยอ๊อดครับ
สวัสดีครับพาโบ ครั้งแรกอีเวนต์ใน Metaverse ครับ Hopster ดื่มให้ relax ครับ Hopster relax ได้จริงทั้งในโลกเสมือนจริง และก็โลกจริงอย่างที่เราอยู่ทุกวันนี้กับ Metaverse ครับคุณพาโบ
โอ้โห เสียงกระตุกเหมือนตอนชักว่าวเลยนะครับ
ไม่เป็นไรอ่านไม่ทันก็ตาเหลือกเพราะว่า Hopster มัน relax ไปนิดนึงครับ ยอมรับว่าพอหลายป่องก็หนุกดีครับ
ครับผมมีแจก Hopster ให้เพียง พี่หัวแบบนี้เราแจกในเมืองไปแล้วนะ
อ่า
บนเวทีมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกัน
อย่างที่บอกนะครับ ดื่มแล้ว relax no L แถมยัง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ sugar คือไม่มีน้ำตาล แคลน้อยดื่มได้ทั้งวันดึกแค่ไหนก็ดื่มได้
เขามีสองรสชาติใช่ไหม
ครับผม
มี original แบบหอมกลิ่น hop
อืม
ไม่หวานซ่าซ่าสดชื่นศูนย์แคล
รสชาติเหมือนเครื่องดื่มแบบแอลกอฮอล์ที่เราดื่มประจำป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะแล้วก็ Hopster อีกอันนึงคือ Japanese Plum หรือว่า feel มันจะมาบานรสชาติเหมือนอูเมชูแค่ สิบ แคลเท่านั้นนะครับ ดื่มได้ทั้งวันอร่อยแบบ relax ไม่ต้องกลัวอ้วนอูเมชูแบบไม่มีแอลเจ้าแรกในเมืองไทย
แล้วก็ความพิเศษของ Hopster hop โซดาที่ไม่ใช่แค่น้ำอัดลมธรรมดาทั่วไปนะครับนำดอก hop ทำเครื่องดื่มอัดก๊าซดอก hop เนี่ยเขามีเทอร์พีนที่บอกว่าเวลาดื่มเข้าไปเนี่ยจะค่อยๆ relax
เทอร์พีนทำให้เรา relax แต่ว่าถ้าเธอไม่รักทำให้เราเสียน้ำตา relax ได้ทั้งในโลกจริงและโลกเสมือนอย่าง Metaverse ครับ แล้วบอกเลยว่าก็คือใครที่ทนไม่ไหวอยาก relax ก็ไปสั่งได้เลยที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปมีขายแล้วตอนนี้
นะต้อนรับใน KK Town ของเราวันนี้ฮะโอ้โห
ครับผม
จบตรงนั้นเดี๋ยวตรงนี้มีเรื่อง relax อีกเยอะเลย
ยังไง
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีขึ้นมาเล่าเรื่องที่มัน relax เกี่ยวกับการเล่น roleplay
มาดิ
เอาเลยไหม
พร้อมเลย
เดี๋ยวบอกก่อนเลยนะว่าที่หนึ่งเนี่ยจะได้กาชา สามร้อย ลูก Hopster สามสิบ กระป๋อง อันดับ สอง ได้ Hopster ยี่สิบ กระป๋องกับกาชา สองร้อย ลูก อันดับ สาม ได้ สิบ กระป๋องแล้วก็ หนึ่งร้อย ลูก
แล้วคนที่มาเล่าเราไม่ชอบอ่ะเราพาไปแบบถีบลงจากเนินเขาได้ปะ
เราสามารถบอกนายกเนี่ยให้เขาไปปล่อยบนภูเขาลูก
เออได้ได้ได้
ไปทิ้งไว้นู่นเลย
ได้ตรงนู้นเลยนะ
อ่า
โอเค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 
คนแรกมาเลยฮะ
มามาเชิญเชิญฮะเชิญเชิญ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้าจ้าได้ยินแล้วจ้า
สวัสดีค่ะได้ยินแล้วไม่ต้องตะโกนลูกไม่ต้องตะโกน
แนะนำตัวกันหน่อยสิ
หมูแพนด้าหอม
สวัสดีค่ะ ซอยพีใบก็หอม
โอ้โห
โอ้โหกูจะระเบิด
ไม่ต้องแย่งกันพูดนะลูกเนาะ
ตกใจนิดนึงพอดีลูกค้าเข้ามาเม้นในช่องนะฮะ ใครเล่นก็ได้ hop นะฮะ แต่ขอแบบ relax นะ โอเคได้ฮะยินดีครับคุณลูกค้าฮะ
บอกเลยว่าพิธีกร relax กว่าเยอะครับ ครับผม
เรื่องที่จะมาเล่ากันวันนี้มีสองเรื่องหรือว่าเรื่องเดียว
เรื่องเดียวแต่ว่าเจอมาด้วยกันครับ
เฮ้ยโอ้โหยังไง
ไหนเล่าสิ
เรื่องมีอยู่ว่าทุกคนน่ะ อาจจะเคยเป็นคนไม่ดี แต่วันหนึ่งเราจะกลับใจ
เฮ้ย
ต้องมาโดยตลอดดอดดอด
ใจเย็นนะค่อยๆนะค่อยๆเล่านะอ่ะโอเค
แป๊บนึงนะฮะคุยเฮี้ยอะไรคะเนี่ยคุยเฮี้ยอะไรคะเนี่ย
เรื่องมีอยู่ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นณถนนแห่งหนึ่ง แห่งเมือง KKTown
อ่า
บืนบืน
บูนบูนบูน
โอ้โหโอ้ยโอ้ยมึงก็เล่าถึงตอนรถจอดเลยมึงไม่ต้องมีรถ
โอ้ชนเหรอ
โอ้ my god ทำไมนายมาชนรถของเรา
เสด็จน้อง นี่พี่เองพะยาค่ะ ขับรถจากทางซ้ายเพื่อเลี้ยวเข้าทางขวา แล้วเสด็จน้อง มาชนทำไม ชะเอิงเอย
เจ้านี้สองคนชื่ออะไร
ไอ้เหี้ยหัวเราะโชกจมูก
ครับผมครับผมไอสัตว์มันต้องมาขนาดนี้แล้วไอเฮียไปรอเฮียลุกก็มาเล่นกับแม่งไปเลยไอสัตว์โอ้ย
เฮ้ยนายกใครอยู่บ้างนายกนายกมาทุกคนนายก
อุ้ยโอ้โหเฮียตีกันแล้ว
เฮ้ยสองคนนี้
อ่ะไปมึงเอาขึ้นเขาไปเลย
มึงเห็นภูเขาลูกนู้นไหมไปไปไว้ตรงนู้นเลยข้างบน
เออมึงไว้ตรงนู้นเลยมึงไว้นู้นเลยนะไปนู้นเลยสัตว์ไปนู้นเลยโอเคไปไกลๆเลยนะโอเคนะ ไอสัตว์เอ้ย
อ่ะคนที่สองมาคนที่สอง
อยู่ใกล้สัตว์ โอเคคนต่อไปเชิญครับ ชัยยามิชัย
สวัสดีไม่เอก
สวัสดีพะยะค่ะสวัสดีเสด็จพี่พาโบแล้วก็สวัสดีเสี่ยอ๊อดด้วยนะพะยะค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนแล้วก็สปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีก็คือ Hopster ของเราด้วยนะพะยะค่ะ
เราเรามีกรอนเรามีกรอนสำหรับ Hopster ไหม
ใช่พะยะค่ะวันนี้เตรียมกรมาให้กับทาง Hopster นะพะยะค่ะ
โอ้ถ้าเตรียมกรมานี่เสี่ยต้องเตรียมลูกกุญแจไหมเนี่ย
โอเคก่อนอื่นนะพะยะค่ะก่อนที่ข้าพเจ้าจะร้องกรนะพะยะค่ะขอดื่ม Hopster แบบ
อ่าโอ้โหซาวแต่ในมือมึงแก้วแดงนะมึงรู้ยัง
รู้สึกสดชื่นนะพะยะค่ะพอดื่ม
จะเริ่มได้ยังถ้าไม่งั้นมึงจะไปรอบนเขา
ใจเย็นนะพะยะค่ะใจเย็น
เออเชิญครับ
ตอนนี้ก็คือแต่งเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะพะยะค่ะฝากด้วยนะพะยะค่ะ
โอ้ว้าว
ถ้าว่าแล้วก็คือ music มาเลยพะยะค่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยใช้ได้เอาไป
เครื่องดื่มอัดก๊าซรสชาติอัดแน่นชื่อจำได้แม่น ฮอฟเตอร์ มีสองรสชาติให้ท่านปนเปื้อ ถ้าหากพบเจอ รีบจับจอง
โอ้
หาซื้อได้ที่ออนไลน์และเซเว่น กระป๋องเลี้ยงเด่นเห็นชัด ฮอฟเตอร์ดี ชื่อนี้มีแต่ให้ ถ้าหากสนใจ เชิญจอง ขอบพระคุณพะยะค่ะ
สุดยอดครับผม เตรงเตรงเตรงต่อย ไฟไม่แดงโลไม่เชื่อลองมองดูสิ แฮ่ และรถเจแปนิสนะพรำเห็นแล้ว แข็ง คิดว่าจะมาทางนี้เมื่อกี้ยอมรับยอมรับ เพราะมันลงสระอำแล้วมันต้องไปแล้วเมื่อกี้แต่ว่าเมื่อกี้ ไม่ใช่เรื่องน่าขำเพราะเรา ชอบ
เลยเลย
เลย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 
โทษโทษครับโทษครับ
ไอ้นี่แม่ไอ้เอาตลกซะด้วย
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมหล่อแห้งกล้วยครับผมผมจะเล่าแบบเป็นเหตุการณ์ตามลำดับเลยนะฮะ
ได้เลยครับ
เชิญครับ
ณปีคศสองพันห้าร้อยสี่ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุม
นั่นแน่
ชาวบ้านก็มาชุมนุมครับมาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลีครับ
อ๋อบ้านผู้ใหญ่ลีครับผม
ตอนระหว่างนั้นแต่ที่ผมยืนฟังผู้ใหญ่ลีเขาประชุมกันอยู่เนี่ยฮะผมก็เลยตัดสินใจว่าเลือกที่จะเดินออกมาฮะเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับผมละและช่วงนั้นเนี่ยคือเงินผมหมดนะทีนี้เดี๋ยวพอผมไปซื้อข้าวปุ๊บเนี่ยมันไม่ทันนะทีนี้เนี่ยผมเดิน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 มาผมเจอรถคันนึงฮะคิดว่าจะชนฮะมันยังไม่ชนฮะผมเดินข้ามผมเดินข้ามข้ามไปได้ไหม
เดินข้ามไปเลยฮะ
ใช่ครับ
เดินข้ามนะเดินข้าม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับผมไปเดินก้าวไปประมาณสามก้าวฮะผมได้ยินเสียงดังวิว
เสียงอะไรฮะ
พอดีกางเกงซิปซิปแตก
อ๋อไม่ใช่มอเตอร์ไซค์
อ่าใช่
ว้าครับผม
เดินไปอีกประมาณสามก้าวฮะผมได้ยินเสียงดังฟืด
มอเตอร์ไซค์อะฮะ
อ๋อเปล่าครับตรงนี้รองเท้ามัน
อ๋อรองเท้าอ๋อดังฟืดนะ
ใช่ครับ
ฟืด
ผมไปเดินไปอีกห้าก้าวครับผมได้ยินเสียงดังแควก
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์อะฮะ
โอ้แมววิ่งครับ
แมววิ่งอ๋อโอเคครับโอเคครับ
ครับน้องเอาจักรยานนะมาคันหนึ่งเพื่อที่จะปั่นทีนี้ผมปั่นปั่นปั่นไปเรื่อยๆโอ้โหคุณพระ
ยังไงครับเจอมอเตอร์ไซค์อะฮะ
จักรยานน้ำมันหมดฮะ
โอ้จักรยานน้ำมันหมดครับ
ใช่ครับแปลกมากฮะจักรยานน้ำมันหมดเฉยเลยฮะผมใช่ครับยังไม่ถึงละเชฟ
ขอบคุณมาก
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
สัตว์สัตว์เอามันไปขึ้นเขาคนต่อไปเชิญครับกูก็ชงมอเตอร์ไซค์อยู่เลยไอ้เหี้ยคนต่อไปเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่คุณฝากบอกนะครับ
ว่า
ครับ
หลายทีแล้วไอ้ออนิซัตอันนี้พี่คุณฝากบอกนะครับครับไม่เกี่ยวอะไรกับกล้วยไข่เลยครับ
ครับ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 
ครับ
ไอสัตว์นี่ไงไอสัตว์นี่ไงไอสัตว์ไปเล่าต่อ
เรื่องที่ผมจะเล่าวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องผีครับมันอาจจะน่ากลัวสักนิดหน่อยวันนั้นผมจะทำการย้ายหอครับพวกพี่วันนั้นวันแรกผมก็เดินไปเลยครับเข้าหอพักผมก็ไปจัดของครับกว่าจะจัดเสร็จมันก็มืดค่ำแล้วมันก็เหนียวตัวครับพี่
ครับผม
ผมเข้าไปในห้องน้ำแค่เปิดฝักบัวเท่านั้นแหละคนผมลุกสู้เลยครับ
ครับ
น้ำเย็นนะฮะ
อ่าใช่ครับ
อ๋อ
ไปกันต่อครับ
โทษครับโทษครับส่งผิดโทษครับโทษครับส่งผิดครับ
ผมมาสระผมไม่เชื่อต้องเชื่อเลยครับพี่
ทำไมครับ
ลืมตาแทบไม่ได้เลยครับพี่
อ๋อยาสระผมเข้าตาครับ
ใช่ครับใช่ครับไปกันต่อครับหลังจากนั้นเวลามันก็เริ่มมืดค่ำขึ้นมาผมก็เลยไปนอนคุมโปงครับพี่
เออ
มันนอนแทบไม่หลับเลยครับมันสั่นมันกลัวไปหมดเลยครับ
แอร์เย็นนะครับ
ใช่ครับใช่ครับคุมโปงก็หายใจไม่ออกแอร์มันก็หนาว
ครับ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 
พี่ครับแล้วเสร็จแล้วผมก็ลืมจะลืมไปยันตีสาม
กูจะดักจะดักให้ตายเลย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเลยครับพี่ผมได้ยินเสียงเคาะประตูมาจากข้างหน้า
อ๋อเบลบอยอะครับ
อ่ะครับไปกันต่อครับผมก็กั้นใจแล้วผมก็คิดในใจเลยว่าอยู่ห้องนี้ไปมันก็อาจจะยังไม่ใช่ห้องกูเขาอาจจะมาก่อน ผมเลยรีบตัดสินใจนะครับ วิ่งออกไปข้างหน้า ด้วยความสลืมสลือแว่นไม่ได้ใส่ ผมก็ไปเจอกับประตูอันนึงครับ มันอยู่ๆก็เปิดเองได้ครับ อยู่ๆก็มีลมวาบเข้ามาในตัวครับพี่ มันเย็นเชียบเลยครับ มีเสียงผู้หญิงดังเข้ามาในหัวด้วยครับพี่
ผู้หญิงเขาตะโกนว่าอะไรครับ
ล้างเจลแอลกอฮอล์ครับ ล้างเจลแอลกอฮอล์ครับแล้วอย่าลืมวัดอุณหภูมินะครับ
ตลกอะไรของมึงนะมึงไปเล่นก่อนที่ฮะมึงตลกตลก
ตักบริบูรณ์เหรอขำมุกตัวเองนะฮะ
ยังไม่จบเท่านั้นนะครับ
โอเคโอเคโอเค
พอผมเดินไปที่ตู้แช่เป็นคราวนี้แหละวะที่จะโดนแน่ๆต้องหลับตาพนมมือยกมือไหว้เลยครับที่ตู้แช่
ครับผม
พี่ดูไหมผมเจออะไร
ฮอปสเตอร์เหรอครับ
อ่ะตอนนี้ข้างๆเป็นฮอปเตอร์ครับ แต่ที่เจอเมื่อกี้เป็น
ไม่เอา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  เอ๋ฮอปสเตอร์สิเฮียลูกค้าเขาดูอยู่ไอสัตว์เอ้ยก็ชงให้เต็มที่เลยมึงก็ไม่ตั้งใจ
ต้องบอกก่อนว่าคนที่ไม่ได้รับรางวัลหนึ่ง สอง สามเดี๋ยวจะมีรางวัลมอบให้ในเมืองด้วยนะครับเดี๋ยวนายกจะติดต่อไปนะ
รางวัลชมเชยรางวัลชมเชยต่างๆ
เชยใช่เริ่มจากอันดับสามก่อนเลย
อันดับสามครับ
ฮอปสเตอร์สิบกระป๋องและกาชาหนึ่งร้อยลูกได้แก่ คุณโดนขัดมุกอะฮะชื่ออะไรนะ
กล้วยไข่ครับกล้วยไข่
กล้วยไข่เชิญเชิญกล้วยไข่เชิญ
นะฮะคุณกล้วยไข่ครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ
โอเคนะฮะยินดีด้วยนะครับกล้วยไข่ครับ
ครับ
ที่ด่าไปเมื่อกี้พี่กูสั่งจริงๆนะครับหลายทีแล้วไงออนไอ้ซัด
สบายสบายอันดับสองครับมาเลยครับอันดับสองได้แก่ คู่หูสองคน
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยแสบหูโอ้ย
โอ้ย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 หูจะระเบิดได้ฮอปสเตอร์ยี่สิบกระป๋องและกาชาสองร้อยลูกนะครับแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งวันนี้ครับอันดับหนึ่งของเราวันนี้นะครับได้แก่
ได้แก่
ไม้เอกครับผม
โอ้เสียงดังเสียงดังเสียงดัง
โอเคไม้เอกจะได้รับฮอปสเตอร์สามสิบกระป๋องแล้วก็กาชาหนึ่งลูกนะครับ
ครับผม
ร้อยลูกร้อยลูก
สามร้อยลูกสามร้อยลูก
ขอบคุณพยาค่ะ
จ้า
ขอบคุณเสด็จพี่ฮอปเตอร์ทุกท่านด้วย
โอเคก่อนจะแยกย้ายกันทุกคนขึ้นมาถ่ายรูปกันหน่อยครับ
มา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 
หนึ่ง สอง สาม
โอ้ my god ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักนะครับ Hopster นะครับ กับครั้งแรก อีเวนต์ใน Metaverse นะครับ Hopster ดื่มให้ relax ครับ Hopster Relax ได้จริงทั้งในโลกจริงและโลกเสมือนอย่าง Metaverse ครับ Hopster อร่อยรสคล้ายเบียร์ศูนย์แคลรสคล้ายอุเมชุสิบแคลแต่ no แอล ดื่มได้สบายทั้งวัน relax ขอบคุณมากครับ ลูกค้าที่น่ารักเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวขอฉี่ก่อน